โอ้ โอ้ โอ้ย ไม้เสร็จแล้วห้องน้ำก็เสร็จรองเท้าก็เสร็จ ขอบคุณน้องๆยาย <laughs> โอ้ย แต่ละคน โอ้ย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 พี่จ๋าพี่จ๋าน้องยูยี่ขอบคุณนะคะพี่พี่เพื่อนๆยังให้ดูชีวิตแม่บ้าน ไม่ว่างจริงๆ ดูห้องน้ำแม่บ้านซะก่อนสะอาดสะอ้านไหม ขอบคุณนะคะ พี่จ๋ายายดาน้องโกวิท ขอบคุณนะคะทักทายกันเด้อ ใครมาบ้านก็ไม่รู้เลยหมดเลย ทักทายกันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้ไปแจก่อน โอ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ให้ไปแจก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งครับหนึ่ง พี่โก ยายจะดาทักทายกันเด้อพี่พี่เพื่อนๆพี่จ๋าน้องก้าตะวัน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ต้อง3 วันเด้อพี่เขาบอกว่าต้อง3 วัน3 วันพี่จะไปเสี่ยงมาลัย มาลัยที่บ้านนะคะ โอ้ยพี่อ้ายมักสาวรุ่นน้องทักทายกันอ้าพี่น้องค่อยมาเต็มบ้านเลย ค่อยก็มัวแต่ขัดห้องน้ำโอ้ยนี่คือชีวิตแม่บ้านนะคะเราอยากให้ดูมุมมองอีกมุมมองหนึ่งเนาะอยากให้ดูมุมมองอีกมุมมองชีวิตจริงของรัชยา อันนี้เราไม่ได้สร้างภาพเด้อ ผู้ใดยังบอกว่าสร้างภาพ ผู้ใดยังไม่ได้ประแจมั่ง ส่งมาส่งมา เดี๋ยวแคปไอ้นี่ของอีเชฟก่อน อีเชฟกับน้องก้าวตะวันนี้อีก3 วัน เดี๋ยว แล้วก็จะไปเสี่ยงทายมาลัยเสียงรัก โอ๊ย ได้แล้ว เย้ เดี๋ยวนะ ขอบคุณน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆทั้งหลายเลยค่ะเด้อ มาลัยเสียงรักมาให้พี่ พี่ก็จะไปเสียงรักให้น้องๆเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาส่งกำลังใจ ดึกๆ ดื่นๆ แอบขึ้นก็พากันมา พี่แพ้ พี่แพ้ น้องตุ๊ก น้องตุ๊ก ตุ๊กก็มา เอาตุ๊ก น้องตุ๊กก็มาทุกคน พี่ๆ เพื่อนๆ มาทักทาย น้องตุ๊กกินข้าวหรือยังคะ กาตะวันบอกว่า ลมมาดีมากพี่รัฐ คืออันนี้เขาว่า น้องพี่จ๋าบอกว่า เอ้ย บอกว่ามอง มอง มอง นี่แล้วล้างห้องน้ำเสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ ครับเจ้าบ้าน สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลย โอ้ย เสร็จแล้วนะเนี่ยห้องน้ำ น้องตุ๊ก ทุกคนเป็นแม่บ้านเป็นเหมือนน้องรัฐไหม เป็นเหมือนน้องรัฐไหมเนี่ย ทุกคนเป็นเหมือนกันไหม ชีวิตแม่บ้านเนี่ย ขัดห้องน้ำเป็นเหมือนกันอย่างนี้ไหมคะ เราอยากให้ดูชีวิตแม่บ้านนะ แล้วจะเปิดน้ำแช่ในอ่างไว้ด้วย พี่สกายไลฟ์ พี่สกายไลฟ์สวัสดีนะคะ น้องยูทีบอกว่าทักทายกันนะคะ สกายไลฟ์สวัสดีนะคะ จอดแล้วนะคะ อย่าพากันจอด อย่าพากันจอด เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเราล้างอ่างแล้วก็ ว่าจะแช่น้ำสักหน่อยนึง นี่แหละยายดูชุดอยู่บ้าน ดึง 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 ดึง